โห skin จาว่านนี่แม่งแบบ <laughs> ยังไงไม่รู้วะมันหน้าไม่เหมือนจาว่านเลยวะ ดูดิแปลกวะ ไปจ้า ดูดิ หน้าเหมือนไอ้นี่เลย ชื่ออะไรนะคนที่เล่นเป็นบูฟเฟอรีนเนี่ยฮิวจ์แจ็คแมนใช่
Inevitably. Yes.
ได้อยู่ เอาละทีนี้เราก็กระหน่ำ Summer Sale ใส่ เคสลินได้เลย มี skill อะไรก็ยัดใส่เคสไปซะ
Time is
ไม่งั้นก็โดนมันฉันบอกเลย งั้นก็โดนฉันแน่ เมื่อกี้โยนระเบิดไม่โดน โอ้โห จริงจะได้เวลวะเนี่ย มันรู้ผมกลับแล้วมันเอาเลยวะ เรียบร้อยน่าจะเสียดูทรงโอเค เดี๋ยวแฟลช เอา โอ้โหสวยจัด กูดวันเพื่อนกูดวัน ฉันยังต้องรออีกนานไหม จะได้ กับรักที่เธอเคยบอกฉัน หุยนั่นแน่เกือบแล้วเมื่อกี้ก็แสงอะไรแปลกๆ ตันได้แน่นอน โบ แล้วก็สโลให้ด้วย โอ้โห super support ธรรมดา
Inevitable.
สมัยมีว่าใครสวยเพื่อน
All in good.
อย่าเพิ่งกลับ ฉันยังไม่อยากให้แกกลับ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะรัด รองเท้า แล้วก็ มานาแล้วคูดาว แล้ว ก็แก้ของใครเอ้าแก้ของ
Time is wasted.
ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วไปเลยดิ Rampage มันไม่มีใครทับดีเท่าฉันแล้วแหละให้ตายเถอะ ยินเอ๋ย รักฉันซะกราบฉันบูชาฉัน
The way is always the same.
ตืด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 
Make haste.
อู้ สบายสบายเพื่อนสบายสบาย ไม่มีอะไรยากเพื่อนตอนเนี้ย ADC Have Brain ผมก็ดีใจว่ะจริงนะ ขอโทษไม่โดนไม่ตั้งใจ ยีมันวาร์ปอยู่ตรงเนี้ยเพื่อน แปลกแล้วผมว่าแปลกแล้วตอนนี้แปลกจัด สบายสบาย
All in good time.
อู้ อู้ไม่ได้กดอันติ อู้ shutdown เหรอผม shutdown เหรอจริงปะเนี่ยหายละไม่ได้ดูเลยว่าโดน shutdown งั้นเดี๋ยวต้องออกนี้ก่อนหาเรื่องเลยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือหาเรื่องเลยเล้าหรือไปหน่อย โอ้แปลกโอ้แปลกโอ้แปลกมาก ว้าว แปลกจัดเกือบแล้วกู
Time is wasted.
บนบุญชัยเหรอบุญชัยเหรอโหดไหมเหรอ บุญชัยคือใครวะ ล่างเหรอไม่นะ อาจจะ ไม่เกิดมั้งไม่รู้วะ
Make haste.
โดนสตันดิครับรออะไรครับน้องๆ โดนสโลว์ด้วย อ้าวเมื่อกี้กูใส่สโลว์ไม่ถึงเหรอว้าแย่จัง ตู้ม ไปเลยให้ชน2ทีคุ้มจัด ก็ตามนั้นแหละครับจากที่เห็น นั่นแน่ ไม่มีใครตาย ถ้าผมอยู่ไม่มีใครตาย ถ้าผมอยู่ไม่มีใครตาย ชีชี โกหนึ่งแล้ว finally โกหนึ่งแล้ว สู้เขาเพื่อแพลตินัม let's go เฮ้ยทุกคนนี่ พวกคุณรู้จักคนนี้ปะคนนี้คือคนที่ทำเพลงเว้ยตอนนี้เขาอยู่ Riot ว่ะ เชี่ยเขาไปทำเพลงอะไรวะเพลงฮิตๆอ่ะมันจะมีเพลงฮิตอยู่เพลงหนึ่งอ่ะชื่อเพลงอะไรวะผมจำชื่อเพลงไม่ได้แต่มันไอ เพลงนี้ใช่เพลงนี้เดี๋ยวมาเปิดให้ฟังก่อนนะ คุณปะ น่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งที่ ดังๆเลยเพลงนี้ก็คืออะไรนะเพลงนี้ Now you mad เปรอะโอ้ยชอบอะผมชอบคนนี้อยู่แล้วด้วยเดี๋ยวรอดูเลย แรกๆกลับมาเล่นนะผมปวดมือเหมือนกันนะผมปวดแบบว่าตอนกดเมาส์คลิกขวาต้องตอนเดิน ต้องเล่นอยู่ประมาณวันสองวันถึงจะเข้ามือ feel แบบเขาเรียกอะไรอะหายปวดอะเล่นแรกๆอย่างปวดนิ้วกากเลย หลุดหรือเปล่าครับตานี้รีเมคอีกหรือเปล่าผมมาแล้วมั้ง ป่าอยู่กลางอยู่เอ้ยขาดไอเดียบนอ่ะเหลือแค่ไอเดียละ ดีหลุดแน่เลยนั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่ ทับอะไรวะ แบน ไม่เข้าเลน
Inevitably. Make haste.
อุ้ยแรงอยู่เด้อแรงอยู่เด้อไอ้นี่ อ่ะโดนเข้าไป
All in good time.
อุ้ยมันถึกจังวะ มันไปเดียวมันถึกจังวะ เลือดมันแทบไม่ลดเลยนะ โอ้ หนักอยู่เลนล่าง บอกเลยโปกยากในกลางมันจะแพ้ด้วย ในกลางมันจะแพ้ เลนบน
Time is wasted.
ไม่เท่าไหร่ กลางหนักจัดตอนเนี้ย สู้ยาก อุ้ยเรียบร้อยตายยังไงก็ตาย ไหวเหรอยังไงก็ตายเออ คือเราเล่นเราได้ดีจริงเว้ยแต่เล่นอื่นไม่ได้เพื่อน
Is always.
โอ้หนักหนักอยู่เด้อ โอ้โหรอดด้วย ตายไหมโอ้มึงรอดได้ไงวะ เหลือจะเชื่อ ไม่รู้คิดถูกไหมเนี่ย เอาซีเรียนมาเจอไอ้นี่เนี่ย
Make haste.
โง่นะใจ คนไทยเฉย
An ally has been slain. Ally has been slain. An ally has been slain.
โอ้โหโหยับยับเลย โห เราจะภาพไหนมานี่วะ
The way is always the same.
ไม่มีภาพเลย
Time is wasted. Inevitably.
โอเค โอเค โอ้โห มาพอดีเลยวะพอตีวอร์เสร็จแม่งนี่น่าจะไปหลบข้างในดีกว่า ไม่คุ้มเลย โดน shutdown โอ้ เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep โห หนักเลยวะเลนบน เชียเลนบนเขาดูนี่แน่เลย หมูเตะเลนบนเขาดูหมูเตะชัวร์โคตรเถื่อนเลยคาริออน
Always.
เฮ้ยได้ shutdown แต่มันได้รองเท้าแล้ววะทำใจ โอเค กูตายในบ้าน อุ้ยช็อตเมื่อกี้มูมูแม่งเดินเหมือนจะเข้าแต่ไม่เข้า โอ้โหพลาดจัดเลย เลนบนนอนป้อมเลยวะ เฮ้ยได้นะนั่นน่ะ ไล่ดิเฮ้ยโอ้โห
Inevitably.
เลนบนกูสั่นกลัวตลอดเลยวะ เลนบนกูมาเซตแบบว่า ฉันจะต้องทำยังไงถึงจะหนีไอ้ตัวนี้ได้
Ally has been slain.
เฮ้ยเฮีย กลัวอะไรวะเพื่อนช็อตเมื่อกี้มึงเข้ามันก็น่าจะได้หนึ่งตัวนะเว้ย ไม่ใจเลยวะมันต้องใจหน่อยสิวะพวก อามูมูแม่งยังกล้าเข้ากับการเล่นเลยวะ
Make haste.
An ally has been slain. Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
เอา เออ
Time is wasted.
โอ้ย
You have been slain.
กูไม่น่า ulti แม่งเลยถ้ารู้อย่างเงี้ยมันไม่กล้าเข้าอ่ะมันฟินแบบมันไม่กล้าเข้าคือผมจะไม่ ulti แล้วมันเห็นซีเรียสมันต้องกล้าได้กล้าเสียสิวะ โอ้ยใบกระช้า โอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อเลยกู
An enemy has been slain.
เฮ้ยผมไม่ควรตายด้วยซ้ำเมื่อกี้ กลางบวกกันอยู่รีบไปด่วน
An ally has been slain.
การเล่นแม่งเอ๋อจัดเลยวะ โอ้ย skill ผมช้ามากเลยเมื่อกี้ แฟดอีกไนท์ ได้อีคลิปแล้วด้วยโอเคยาก สู้ยากละ ไอ้แย่ กลางโดนปะ ไม่โดนวะ
Is wasted.
สวยโคตร
Killing spree. Enemy has been slain. Double kill.
โอเค สวยเราจะได้โซมังกรอยู่เพื่อน ได้ป้อมอีกหนึ่งได้มังกรอีกหนึ่งมีอะไรคุ้มขนาดนี้ละ
Enemy has been slain. Killing spree. Ally has been slain. Rampage.
อุ้ยเหี้ยตกใจ
Double kill.
โอ้โห
You have been slain.
อันติเลย เออมึงช้ามากการเลนฮะแล้วไม่มีวอร์ดในย่าเมื่อกี้อันนี้ละอันนี้มาโอเค
Rampage. Shut down. Your team has destroyed a turret. Destroyed an inhibitor. Rampage.
อย่ากลัวเพื่อนอย่ากลัว ขอลอง
Shut down.
Time is wasted.
เก่งมาก
Your turret has been destroyed.
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเฮ้ยเครียดว่ะ ต้องนั่งช่วยชีวิตพวกมึงเนี่ย
Shut down.
แค่นั้นแหละเห็นกลางไป แค่ผมอยู่จะไม่มีใครตายกันนั่นแหละ GG ซับแก๊ปว่ะ เฮ้ยดีเลียมันเกลียนนี่ว่ะเก่งมาก ADC ได้แค่เอสเองเหรอ โหจบแล้ว ซับดีขนาดนี้ให้ตายเหอะ40 LP เดี๋ยวมาเข้าน้ำแป๊บ